สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวที่ดินนะคะ พร้อมโรงงานดอนยายหอมนะคะ จังหวัดนครปฐมนี้เองค่ะ เข้ามานะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลค่ะ จากเส้นถนนบ้านแพ้วนะคะ เข้ามาเป็นถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ ที่ดินของเราติดถนนลาดยางค่ะ หน้ากว้างที่ติดถนนนะคะ ประมาณ สิบสี่ เมตรได้เลยค่ะ ที่ดินตรงนี้ก็คือแปลงนี้เลยนะคะ พร้อมโรงงานอยู่ด้านในค่ะ และมีบ้านให้หนึ่งหลังนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่ เอ่อ มีคลองนะคะ ติด ติดคลอง เขาเรียกคลองยายหอมนะคะ อ่า ถนนเส้นนี้นะคะ มุ่งหน้าไปเนี่ยไปออกวัดสว่างอารมณ์ได้เลยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่มาจากบ้านแพ้วอะค่ะ ก็ อ่า เข้ามานะคะ จากถนนบ้านแพ้วก็ประมาณ หนึ่ง กิโล ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้อยู่ด้านขวามือค่ะ ตอนนี้เราขึ้นป้ายแบบนี้นะคะ ติดถนนแบบนี้หน้ากว้าง สิบสี่ เมตรเลยค่ะ ด้านในนะคะ เราจะมีโรงงานโกดังให้ หนึ่ง อาคารนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในโรงงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่มัน เอ่อ ถมแล้วนะคะ เป็นทางเข้าเลยนะคะ ก็โฉนดที่เนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ แปลงนะคะ ก็อันนี้เป็นแปลงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อีกด้านข้างเป็นสวนหย่อมนะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงงานก็จะมีอีกหนึ่งแปลงนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ พอ เอ่อ มีรั้วเข้าไปในโรงงานก็จะมีอีก สองแปลงค่ะ นะคะ ก็จะเป็นแปลงของที่สร้างอาคารโกดังขาวๆเนี่ยค่ะ โกดังของเรานะคะ ด้านหน้าจะเป็นสอง เป็นสองชั้นนะคะ หน้ากว้างนะคะของโกดังนี้ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ แล้วความลึกยาวไปเนี่ยค่ะ ประมาณ สี่สิบ เมตรได้เลยนะคะ ก็ด้านหน้าจะเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ เข้ารั้วเขียวๆไปอะค่ะ เอ่อ ก็จะทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นศาล แล้วก็เป็นพื้นที่ว่างสวนหย่อม เป็นพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัว นะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสร้างอาคารโรงงานหรือว่าโกดังอะค่ะ พื้นที่ขนาดใช้สอยก็ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรนะคะ แล้วมองตรงไปนะคะ เวลาเข้าไปที่รั้วประตูสีเขียวเนี่ยจะมีบ้านหลังคาสีฟ้าๆ มีบ้านชั้นเดียวเป็นบ้านปูนนะคะ ให้อีกหนึ่งหลังค่ะ ก็ด้านหลังเนี่ยทะลุออกไปก็จะเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่หลังโรงงาน แล้วด้านหลังก็จะมีพื้นที่งอกประมาณสองงานได้นะคะ ติดคลองยายหอมนั่นเองนะคะ ลมเย็นมากๆทิศทางลมเนี่ยเข้าทางหลังที่ดินที่ติดคลองเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะติดคลองเป็นทิศใต้ ส่วนด้านหน้านะคะที่ติดถนนเนี่ยเป็นหันหน้าทิศเหนือค่ะ อันนี้เป็นประตูทางเข้าโรงงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปลงของ ที่ในโฉนดด้วยนะคะ ที่เป็นที่ว่างสวนแบบนี้ค่ะ ติดกับรั้วเนี่ยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยเราจะมีสองโฉนดนะคะ ส่วนด้านในก็จะมีสองโฉนดเช่นเดียวกันนะคะ ข้างนี้แล้วก็ข้า อ่า ข้างขวาที่เป็นศาลเนี่ย พื้นที่ที่เป็นสวนพืชผักสวนครัวบริเวณข้างขวามือและพร้อมบ้านเนี่ยค่ะ หนึ่งโฉนด แล้วก็ อ่า ที่ดินข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอาคารของโรงงานโกดังเนี้ยค่ะ หน้ากว้าง สามสิบ เมตร และลึกยาวไปเนี่ยประมาณ สี่สิบ เมตรได้เลยนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น สอง ชั้นแบบนี้ค่ะ นะคะ อ่า ก็โกดังแห่งนี้นะคะ เราทั้งขายและให้เช่านะคะ ส่วนเช่าเนี่ยเราจะแบ่งนะคะ พื้นที่ภายในโกดังเนี้ยค่ะ แบ่งเป็นครึ่ง ด้านในเนี่ยมันจะมีเป็นโครง เป็นโครงเหล็ก เป็นโกดังโครงเหล็กสูงเลยนะคะ แล้วก็จะมีกำแพงกั้นกลาง ตอนนี้เราให้เช่าไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเหลืออีกข้าง อีกข้างหนึ่งอะค่ะ ที่เราจะให้แบ่งให้เช่าเดือนละ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รวมพื้นที่ชั้นบนด้วยนะคะ อ่า ก็ถ้าเกิดเราขาย เราขายยกแปลงทั้งหมดเลยนะคะ เนื้อที่ประมาณ สาม ไร่ได้นะคะ พร้อมโกดัง พร้อมบ้านให้หนึ่งหลังเลยนะคะ เอ่อ เราขายอยู่ที่ สิบสาม ล้านนะคะ ราคาก็สามารถคุยกันได้นะคะ ก็โทรติดต่อเหมียวเข้ามาได้นะคะ ที่ แอล ดี เอ็น ดอท property เหมียว แอล ดี เอ็น ดอท property สังกัดอยู่บริษัท Realty One Estate นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สาม ศูนย์ สาม เก้า ห้า อันนี้ก็จะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวให้หนึ่งหลังนะคะ ที่อยู่ด้านหลังอะค่ะ ส่วนด้านหลังเนี่ยโรงงานกับบ้านเนี่ย อ่า ก็จะมีรั้วกั้นเปิดออกไปนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนพื้นที่งอกประมาณ สอง งานได้อะค่ะ ก็จะติดคลองนะคะ เราก็จะมีกำแพงกั้นรอบๆที่ดินไว้หมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้บอกเลยว่าอยู่ในทำเลดีมากๆเลย ก็เดินทางมาไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดว่ามาทางเส้นเพชรเกษมขาออกวิ่งไปทางนครปฐมเนี่ยค่ะ เอ่อ พอถึงแยกบ้านแพ้วนะคะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบ้านแพ้ว วิ่งมาประมาณ เจ็ด กิโลได้นะคะ ก็จะ เอ่อ สังเกตเห็นวัดดอนยายหอมอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เราเตรียมเลี้ยวเสมาธรรมจักรอยู่ด้านซ้ายมือ หน้าปากซอยที่เราจะเลี้ยวอะค่ะ มันอยู่ตรงข้ามกับวัดดอนยายหอมเลยนะคะ สังเกตง่ายๆก็จะมีเซเว่น ซี เจ อยู่นะคะ ซอยเสมาธรรมจักรอะค่ะ เอ่อ ธรรมจักรสี่นะคะ ก็เลี้ยวเข้าไปเนี่ย ซอย เข้าซอยไปประมาณ หนึ่ง กิโลได้อะค่ะ ก็จะเจอที่ดินอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ติดถนนเลย ที่ดินของเราจะติดถนนลาดยางเลยนะคะ เอ่อ ซอยนั้นนะคะ ก็ไปทะลุวัดสว่างอารมณ์ได้นะคะ ก็ที่ดินนะคะ ก็เข้ามาก็จะมีโรงงานแบบนี้ค่ะ มีประตู มีรั้วกั้น แต่ด้านหน้าเนี่ยเราก็เป็นพื้นที่เหมือนกับเราถมนะคะ ก็เป็นพื้นที่ว่างๆอะค่ะ ถมด้วยลูกรัง อันนี้ก็เป็นโกดังด้านหน้า สอง ชั้นแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านภายในเนี่ยมันก็จะเป็นโครงเหล็กสูงๆเลยนะคะ แล้วก็มีกำแพงกั้นกลางสองฝั่ง แบ่งเป็นสองฝั่งอะค่ะ ค่ะ ก็ทำเลดีนะคะ ลมเย็นอากาศดีด้วยค่ะ ตรงนี้บริเวณนี้เขาก็จะปลูกเป็นพืชผักสวนครัวไว้เก็บกินนะคะ ตอนนี้ณปัจจุบันนะคะ ก็เลี้ยงไก่ด้วยนะคะ มีบ้านพักน่ารักน่ารักให้หนึ่งหลังด้วยนะคะ ก็ทำเลนะคะ สนใจก็ติดต่อเหมียวเข้ามาได้นะคะ ทำเลดีติดถนนหลังติดคลอง หันหน้าทิศเหนือด้านหลังติดทิศใต้นะคะ อยู่ดอนยายหอมนะคะ จัง อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ตำบลดอนยายหอมค่ะ